แพ็คใหม่ล่าสุดของเดือนกันยายนที่มีชื่อว่าเดือนกันยา September แต่ถ้าอยากได้เบอร์เธอต้องทำยังไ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 งใครเป็นคนคิดชื่อนี้แหละครับน้องๆโอ้แล้วทำออกมาเลยนะว่าต้อนรับ FC ออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบแล้วสีดำเขียวด้วยแล้วก็การ์ดข้างในนี่ก็เรียกได้ว่าต้องลุ้นอีกแล้วนะครับการ์ดสามใบเหมือนเดิมนะครับก็คือหนึ่งแพ็คเนี่ยราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับก็ถือว่าแพงไหมก็แพงได้การ์ดแค่สามใบเท่านั้นแต่ว่าข้อดีเนี่ยเราจะได้การ์ดกันแตกมาตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งพันถึงห้าแสนล้านนั่นเองนะครับแล้วก็ได้การ์ดโค้ดได้คูปองคือเอาง่ายคือแพ็คนี้เนี่ยเหมือนกับเราซื้อคูปองเหมือนกับเราซื้อกันแตกประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับไงก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะซื้อด้วยกันทั้งหมดสามแพ็คนั่นเองก็จะเป็นราคาทั้งหมด สามพันแปดร้อยเก้าสิบบาทครับ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบ
จริงไหมที่พี่ตั้งชื่อเส้นสนามเพราะพี่ชอบนัดสาวดูบอลแต่พี่เตะไม่เป็นเลยอยู่ตรงเส้น
เยโดจริงไหมที่พี่ตั้งชื่อในสนามเพราะชอบนัดสาวดูบอลแต่พี่เตะไม่เป็นอุ้ยโอ้โหนี่คุณ donate ปั่นนะคุณ donate ปั่นผมแล้วนะเนี้ยโอ้โหเอาล่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบหรือใครที่กำลังดู stream นี้อยู่หรือดูคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามหรือถ้าใครใจดีก็สามารถคอมเมนต์มาแบบว่าพูดคุยกันได้นั่นเองนะครับมาเราซื้อไปเลยสามแพ็คครับผมโป๊ะก็ไม่เป็นการเสียเวลาไปยัง item ครับผมโป๊ะนี่แล้วเรียกว่าแต่ละอันนี้คือแบบว่าสุดจัดนะครับนี่เลยครับก็คือในแพ็คเนี่ยการ์ดสามใบก็คือจะ overall เริ่มต้นเก้าสิบเก้านะครับการ์ดเป็นบวกบวกหกถึงแปดบวกหกถึงแปดแล้วก็มีห้าถึงแปดด้วยนั่นเองนะครับจุดนี้เรากดรับไปเลยครับรับไปเลยแล้วก็เราจะได้เงินมาทั้งหมดเนี่ยสี่หมื่นห้าพัน
ดูทีมให้หน่อยครับพี่เจมนี้
เอาล่ะตอนนี้เนี่ยเงินเนี่ยเราจะได้มาทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน คิดง่ายๆเลยเงินได้มา สี่หมื่นห้าพัน กับการเติม สามพัน นะครับแล้วก็ได้พวกของแบบเนี้ยมานิดๆหน่อยๆครับแล้วก็โค้ดด้วยครับก็คือการ์ดเนี่ยมีง่ายๆคือมีเก้าใบเลยแค่นี้เลยนะครับหมดแล้ว แต่ว่า overall เริ่มต้นเก้าสิบเก้าแต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าคือปีเก่าค่อนข้างเยอะมากครับ อี สองหนึ่ง อี บี เอส ปี Cap เอฟ เอ เรียกว่าขนมาหมดเลยนะครับก็เรียกได้ว่าการ์ดไอ้ใบพวกนี้คือถ้าใครแบบว่าอยากซื้อเอาของข้างในพวกกันแตกพวกอะไรเนี่ยค่อยซื้อแต่ถ้าใครคิดว่าจะมารวยกับการ์ดพวกนี้พี่ว่าโอกาสที่มันจะออกเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยอยู่เหมือนกันนะครับเส้นอาหนามไม่ได้สนามอุ๊ยดีครับสวัสดีจิรพงษ์ด้วยสวัสดีครับมาใหม่ฮะสวัสดีครับน้องพีโยอะไรสักอย่างเนี่ยน้องฟีสวัสดีสวัสดีพีพีเก้าสองด้วยนี่เจ้าของไอดีครับฝนตกกบเข้าบ้านแล้วครับพี่ปิงนิดหน่อยครับ ไอดีเพิ่งทราบอะครับเวลหกสามอ่าใช่ครับใช่ครับขอบคุณมากขอบคุณกดไลค์จากน้องๆด้วยนะครับใครที่ดูสองร้อยคนใครที่ยังไม่กดไลค์หรือยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดด้วยแล้วกันเพราะว่าสิ้นเดือนเนี่ยเราจะไปมาถึง สองหมื่นเก้าพัน subscribe ด้วยกันครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณจากใจแล้วก็ใครที่ donate ดูทีมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวจัดให้นะคะมาเราเริ่มที่ใบแรกกันก่อนเลยครับมีทั้งหมดสามใบสามใบเน้นๆก็คือจะมีโอ้โหเรียกว่าปีเก่ากึกเลยนะครับ overall เต็มที่คือหนึ่งแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะเขาใส่มาให้เราด้วยนะดูดิ overall max ที่หนึ่งสองหนึ่งอ่ะ บี ที บี อี บี เอส P Cap อี สองหนึ่ง เอฟ เอ แอล โอ แอล ครับเรียกได้ว่าหกปีนี้เรียกว่าเป็นหกปีที่เรียกว่าตอนนี้ใกล้จะเป็นโบราณแล้วด้วยนั่นเองนะครับใบแรกเราทักทายไปก่อนเลยครับมา ใบแรก โป๊ะ ปีอะไรอะ บี ที บี เหรอโอ้โห บี ที บี ครับใบแรกนี่คือใบละสี่ร้อยนะน้องๆไม่ต้องตกใจนะครับนี่คือใบละสี่ร้อยนะเนี่ย นี่คือใบละสี่ร้อยโดหล่อ บี ที บี เล่นหน้าเป้าได้ครับแนะนำกองหน้ามาดริดเมเนเจอร์เมเนเจอร์เล่นได้หมดเลยครับเบนเซม่าก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
กดเลขผิดไปหนึ่งตัวครับดูทีมให้หน่อยครับพี่เจมมี
ได้ครับขอบคุณนะน้องเจไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเปิดกิจกรรมเสร็จเดี๋ยวไปดูให้ละกันขอบคุณกดไลค์โอ้ยตอนนี้หนึ่งร้อยสิบแปดไลค์แล้วนะครับขอบคุณมากครับพอดีว่าเหมือนที่พี่บอกทำไมพี่ถึงอยากให้เราคอมเมนต์วันนี้คนที่ดูอยู่ตอนเนี้ยเพราะว่าพี่เปลี่ยนแอปพลิเคชันจาก Streamlabs เนี่ยไปอ่าไป stream อยู่อีกหนึ่งแอปพลิเคชันหนึ่งพี่ก็เลยอยากรู้ว่าคอมเมนต์จากน้องๆเนี่ยคอมเมนต์ได้อยู่หรือเปล่านั่นเองถ้าใครแบบว่าว่างอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันว่ามันคอมเมนต์ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับใบที่สองครับเพื่อ FC Online หลวงพ่อปิงวัดทิ้งโค้งโอ้โหปีแคปครับ ปีแคปเป็นสเกเลนเบิร์กนะครับผมบวกเจ็ดด้วยเมื่อกี้บวกห้าไอ้เมื่อกี้บวกหกบวกเจ็ด ใบต่อมาใบสุดท้ายเนี่ยเปิดเปิดนี่คือใบละสี่ร้อยนะเนี่ยโอ้โหอย่างยากเลยอะ ผมควรกลับไปเล่นไหมครับตั้งแต่โดนแฮกมาเอ้ยต้องเล่นดิเดลิฟโอ้โหไม่เห็นนานมากวันนี้นายด้วยกินข้าวยังวันดีสยองครับ
นัดอยากสอง เค อัพไรดีครับ
ขอบคุณมากครับน้องเอ็กซอยซ่าได้เลยเดี๋ยวพี่ไปดูให้แล้วกันนะครับน้องเอ็กซอยซ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อีกใบเขาบอกว่าใบสุดท้ายมักจะออกดีเสมอเขาเขาว่าเขาในละนอกโอ้โห อี สอง หนึ่ง นี่จบเลย อี สอง หนึ่ง นี่คือโอ้โหโรลิเกสครับ นี่คือใบละสี่ร้อยนะครับน้องๆหนูๆโอ้โหเรียกได้ว่าแพงจัดอะ แล้วก็ใบนี้ ใบนี้ก็คือยังปีเยอะอยู่เอาจริงพี่ว่ามันควรจะเป็น แอล เอ็น Spotlight อะไรมันไม่ควรมีแบบ อี บี เอส ปีแคปอะไรอย่างนี้แล้วซะด้วยซ้ำนะครับท้อครับตั้งแต่โดนมานิวคาสเซิลน่าเล่นน่าเล่นครับเอาละใบนี้เยอะจัดเยอะจัด ใบแรก ทักทายที่ multi-class ซี่น้อง โป๊ะโอ้โหสปอตไลท์ครับแล้วไฟมาด้วยครับนอร์เวย์ฝรั่งเศสกองหน้าโอ้จบเลยโคโลมัวนี่อิคิติเก้โชว์สามตัวนี้ มัวนี่บวกเจ็ดด้วยมัวนี่บวกเจ็ดด้วยเป็นไง มัวนี่บวกเจ็ด โอ้ย และขยันให้ซะด้วยนะพวกบวกจงบวกเจ็ดเนี่ย ให้เยอะด้วย โดเอลเอ็นบวกห้าต้องมาแล้วโอ้โหมันจะมาหรือเปล่าล่ะประเด็นน่ะมันจะมาหรือเปล่า มาดูใหม่ครับสวัสดีครับใครที่มาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์มุมล่างซ้ายให้กับ stream นี้ด้วยแล้วกันนะครับ พี่ซื้อการ์ดบวกห้าเออแพงนะแพงนะใบละสี่ร้อยเนี่ยตัวหน้าพี่ว่าไหวไม่ไหวครับ บี ที บี มี ซี อาร์ เซเว่น สามล้านล้านนะมันจะได้หรือเปล่าล่ะกิจนี้น่าโดนไหมครับโดนหลอกดิรออะไรอย่าเล่นดิน้องมาใหม่ครับจะโอ้โห จุติพงษ์มาบ่อยมาใหม่อะไรคุณมาทุกวัน มาใบที่สองไป ใบที่สองครับโบโอ้โห เอฟ เอ เอฟ เอ ฮอลแลนด์กองหน้าโอ้โหนี่ตะลอยบวกแปดปะเนี่ย บวกโอ้โห บวกเจ็ดอีกโอ้โหนี่ตะลอยแต่ปีนี้นี่ตะลอยไม่เก่งอะเพราะนี่ตะลอยปีนี้ไม่มีการเลี้ยงบอลด้วยอ่ะเราเราโยกอะไรอะเอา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  หมดเราโยกด้วยดิ
ถ้าเปิดได้โดอ้วนเดี๋ยวพี่ปิดตัดโดโกโรไปขายก๋วยเตี๋ยวเลย
เฮ้ยถ้าเปิดได้โดอ้วนเดี๋ยวพี่ปิดตัดไดโกโลไปขายก๋วยเตี๋ยวโอ้ตัดไดโกโลกับคุณโดเนียนโอ้โหไม่ไหวมั้งน้องตัดไดโกโลเลยเหรอเกินไปแล้ว โอ้มันไม่มาบวกแปดมาเนาะ เฮ้ยยากอ่ะพี่บอกเลยว่ายากสวัสดีตอนเย็นสวัสดีเต๋าด้วยครับ โอ้โหแล้วแบบให้แต่บวกเจ็ดมาแล้วบวกแปดไม่โผล่เลยอะ เปิดทีเผลอพี่ออกแน่ฮัชิวนี่เผลอเรื่องอันเนี้ยอันนี้เผลอหรือยัง ทีเผลอเลยเนี้ยโบะโอ้โห บี ที บี อีกแล้ว บี ที บี ครับฮอลแลนด์ครับแบ็คโอ้โหดาริบินบวกแปดแบบเนี้ยบวกแปดแบบเนี้ยการันตีเลยดาริบินบอกเห็นไหมคือเราจะรู้เลยว่าเปิดมาตัวไหนเป็นบวกเจ็ดบวกแปดอ่ะโอ้โหเปิดบ่อยจนจำได้เลยดาริบินบวกแปดก็ใบนี้ โอ้โห ดาริบิน อาการหนักนะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ ใช้บักโจ้แล้วเหรอเห็นขายอยู่นานแล้วถ้าเกินแสนล้านพี่ต้องเต้นทีหนึ่งแล้วครับโอ้โหกล่องหลอกกันเออหลอกกล่องขายกันแตกดีกว่าเนี้ย ปกมาเอ้ยใจเย็นครับอย่าเพิ่งปกครับอย่าเพิ่งปกครับเฟยนาวิดิกไหวไหมครับเพิ่งเริ่มนำทีมก็พอได้ครับหยวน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 แล้วกันอาจจะไม่ได้ตึงมากแต่ก็พอได้เอาละ สามใบนี้สามใบสุดท้ายแล้วเนี่ยผมดักซื้อจนท้อแล้วครับแรมผ่าอดทนไปก่อนต้องใช้พี่อดทนไปก่อน น่าเจอ ที เอ็ม ดีไหมครับดีครับแต่ว่าถ้าใคร เอฟ พี ไม่เยอะมากก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันบวกไปเยอะมากๆเลยครับเยอะแบบเยอะมากๆอ่ะ คาโตน่าปีไอคอนครับไอคอนเลยพี่ปิงครับผมมีตังแปดพันล้านผมซื้อตัวเลยครับผู้เล่นใหม่แปดพันล้านอยากได้ตำแหน่งไหนล่ะน้องซีซั่นนี้ควรทำ full team อะไรดีครับมาดริดมิลานยังโนหนึ่งอยู่ครับตอนนี้ยังถือว่าใช้ได้อะเครื่องเวฟใหม่ซื้อสดกระเป๋าแห้งเลยครับพี่ปิงโอ้ซื้อเวฟเลยนะครับทีเด็ดเลยนะครับ เอาโอ้โห ปีโคตรเยอะ แอล เอ็น มาดริดสปอร์ตไลท์ บี ที บี แคป อี บี เอส ยี่สิบสอง เอ็น จี อี สองหนึ่งโอ้โห จะเยอะไปไหนจะเยอะไปไหนครับเนี่ย ใบแรกดิเพื่อนโหเยอะเกิน เยอะเกิน โป๊ะโอ้โห อี สองหนึ่ง จะให้ลุ้นอะไร อี สองหนึ่งอะอิตาลีปีกโอ้ยอิตาลีกองหน้าชิโร่อิโมเบเล่ดิถ้าอิตาลีปีกขวานี่แบบทีเด็ดเลย ถ้าอิตาลีปีกขวานี่เคียซ่าปีนี้ยังถือว่าแพงอยู่นะครับโอ้โห เสียดายเลยครับสวัสดีน้องๆด้วยครับกดไลค์แล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับมาครับมาครับมุมล่างซ้ายนะครับมีปุ่มกดไลค์อยู่สวัสดีด้วยสวัสดีน้องเอ่อน้องโชคด้วยสวัสดีทุกคนด้วยนะกันนะครับถ้าตกหล่นคอมเมนต์ไปก็ต้อง sorry ด้วยนะฮะเฮ้ยออกมาอย่างนี้ปีกบาซ่าพี่เลือกเล่นตัวอะไรบ้างครับเดมเบเล่ครับเดมเบเล่อาบน้ำอย่างน้อยปิงอาอาบแล้วครับอาบแล้วครับพี่ปิงครับนิตาลอยกับคานโตน่าอะไรเดียวกันครับนิตาลอยครับกดได้เอ้ยจะบ้าไปกดทำไมล่ะน้องจะไปกดทำไมล่ะครับจะไปกดทำไมล่ะครับใบที่สอง จุ๊กรู ไม่เอา อี สองหนึ่งนะ โอ้โห บี ที บี เหรอ โอ้โห ใบละสี่ร้อย มูริเยโอ้ใบละสี่ร้อยไม่ได้อะไรเลย โอ้ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะอันนี้คือโจไหนครับเนี่ยโจไหนรัดคิวครับเนี่ยอ๋อโจอ๋อจู อ่าที่ชื่อว่าเอ่อที่ชื่อว่าจูมูนิกเหรอโจโมนิกเหรอใช่ใช่คนนี้ไม่ได้โดเนทแบงฟ้าขอบคุณมากครับทาแป้งให้เขาหน่อยละกัน อืมอืม ตังหมดแล้วครับจัด เอฟ พัน อาร์ ไปอุ้ยขี่สนุกครับขับขี่ปลอดภัยครับโอ้แล้วไม่มีอะไรมาเลยนะโคตรแย่เลยว่ะโคตรแย่เลยดูดิ
หลวงพ่อปิงวัดทิ้งโค้งต้องมาเสริมบุญใบท้ายครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับจากน้องอนันดาด้วยหลวงพ่อปิงวัดทิ้งโค้งต้องมาเสริมดวงใบท้ายครับโอ้ขอบคุณมากครับโดเนทครับขอบคุณมากครับ ต้องมาเสริมดวงใบท้ายเลยเหรอเฮ้ยน้องอนันดาพี่หลงลบรูปนั้นไปแล้วอ่ะเพราะเมื่อเมื่อวานพี่เพิ่งเคลียร์คอมพิวเตอร์อ่ะอุ้ยโทษทีหายไปแล้วหลวงพ่อปิงวัดทิ้งโค้งอ่ะ อันนี้แพ็คไหนแพ็คใหม่ล่าสุดเลยครับตังหมดแล้วครับทีมทำทีมใหม่ <laughs> เรียนิวครับพี่เออโจมูนิกนะโอเคได้ครับ ไป ไม่ต้องพูดเยอะหรอกไอ้น้องโป๊ะโอ้โหปีแคปจบเลยกู จบเลยปีแคปไม่มีเอาไนจีเรียลิยานมาเลนบวกเจ็ดนะนี่ไม่ใช่บวกแปดด้วยบวกเจ็ดเนี่ยอย่างเงี้ย เลียเออโอเคโอ้ยังบวกแปดให้อยู่นะ
ดูทีมให้หน่อยครับไม่เข้าเล่นนานแล้ว ที โอ พี ที โอวายศูนย์ศูนย์เจ็ด
อุ้ย ท็อปทอยอุ้ยแต่ก่อนดูทีมบ่อยมากนะน้องท็อปทอยขอบคุณมากครับอุ้ยยินดีต้อนรับกลับมาเล่นด้วยครับท็อปทอยน้องชายพี่ขอบคุณมากครับโอ้โหเกลือเรียกพี่เลยดิน้อง เกลือเรียกพี่เลยโอ้โหได้เท่าไหร่เนี่ยเติมไปสามพันน่ะสี่หมื่นห้าเป็นเก้าหมื่นแสนแสนสองแสนสี่ได้ประมาณแสนห้าโดยประมาณครับถามว่าโอเคไหม โอ้พี่ว่าไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถือว่าได้น้อยกว่าปกติแบบประมาณนึงเลยอ่ะโอ้แสดงว่ากิจนี้แบบว่าออกยากมากเลยนะเนี่ย ออกยากมากเลยเนี่ยยังไงก็ฝากไปพิจารณาด้วยแล้วกันกับกล่องนี้มีชื่อว่าชื่อว่าอะไรนะขอไปอ่านชื่อกล่องอีกสักทีดิอ่านให้มันช้ำใจเล่นดิเดือนกันยา September แต่ถ้าอยากได้เบอร์เธอต้องทำไงนะฮะกับราคาพันสามก็ลองดูแล้วกันว่าใครที่ชอบก็ไปจัดซะนะฮะดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ